วันนี้วันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2566 เป็นวันสงกรานต์นะคะ ทำให้นึกถึงบุญคุณของบุรพกษัตริย์ที่ได้สร้างดูแลรักษาแผ่นดินนี้ไว้ให้กับพวกเรา วันนี้จึงขออนุญาตเสนอ วัดสุทัศน์ นครแห่งพระอินทร์ ศูนย์กลางพุทธศาสนาแห่งรัตนโกสินทร์
เป็นวัดที่รัชกาลที่ 1 สร้างขึ้นให้ประชาชนของพระองค์ ใช้เป็นศูนย์รวมจิตใจในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพุทธ
วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร และโบสถ์พราหมณ์ สถานที่สองแห่งที่ตั้งอยู่ในเขตพระนครชั้นใน และถือเป็นวัดแห่งพุทธ และโบสถ์แห่งพราหมณ์ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ของกรุงรัตนโกสินทร์ มีสิ่งโดดเด่นอยู่หน้าวัดคือเสาชิงช้า ถือเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 8 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล โดยภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 8 ได้อัญเชิญพระบรมราชสรีระรังคารมาบรรจุที่ผ้าทิพย์ด้านหน้าพุทธบัลลังก์พระศรีศากยมุนี เมื่อพุทธศักราช 2493 และมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล คล้ายวันสวรรคตของพระองค์ ในวันที่ 9 มิถุนายนของทุกปี วัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร ตั้งอยู่เลขที่ 146 ถนนบำรุงเมือง แขวงราชบพิตร เขตพระนคร กรุงเทพ มีชื่อเรียกกันเป็นสามัญหลายชื่อในสมัยโบราณเช่น วัดพระใหญ่ วัดพระโต ซึ่งเป็นการเรียกตามลักษณะพระพุทธรูปสำคัญของวัดคือ พระศรีศากยมุนี วัดเสาชิงช้า เรียกตามสถานที่ตั้ง ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับเสาชิงช้า เทวสถานของพราหมณ์กลางเมือง วัดมหาสุทธาวาส เป็นนามที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 พระราชทาน อันหมายถึงสวรรค์ชั้นพรหมโลก ชื่อสุทธาวาส วัดสุทัศนเทพธาราม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 พระราชทาน และวัดสุทัศนเทพวราราม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พระราชทาน ทั้งสองชื่อนี้หมายถึง สุทัศนนครบนเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่ประทับของพระอินทร์ แรกเริ่มการสร้างวัดสุทัศน์ในต้นยุคกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าให้มีการสร้างวัดขึ้นในพื้นที่พระนครชั้นใน ปีพุทธศักราช 2350 เดิมพระราชทานนามว่า วัดมหาสุทธาวาส บริเวณที่ตั้งของวัดสุทัศนเทพวราราม อยู่เกือบกึ่งกลางของกรุงเทพมหานคร เปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุ เป็นศูนย์กลางจักรวาล เป็นศูนย์รวมของสรรพสิ่งที่น่าสนใจ รูปแบบการก่อสร้างของสิ่งก่อสร้างภายในวัด มีทั้งคติธรรม ปริศนาธรรม สัญลักษณ์ที่ต้องขบคิด ตีปัญหาให้เข้าใจ การวางผังการก่อสร้าง ก็ทำอย่างเป็นระบบ เป็นระเบียบสวยงาม เป็นจุดเด่น และเป็นสีสง่าแก่บ้านเมือง เดิมบริเวณที่ตั้งวัดสุทัศน์ เป็นดงสแก และเป็นที่ลุ่ม จึงโปรดเกล้าให้ถมที่ และสร้างเป็นวัด โปรดเกล้าให้สร้างพระวิหารขึ้นก่อน เพื่อประดิษฐานพระศรีสักยมุนี หรือพระโต ซึ่งอัญเชิญมาจากพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุ จังหวัดสุโขทัย แต่สิ้นรัชกาลก่อนที่จะประดิษฐานเป็นสังฆาราม ดังนั้นชาวบ้านทั่วไปในตอนนั้นจึงเรียกวัดแห่งนี้ว่า วัดพระโตบ้าง วัดพระใหญ่บ้าง หรือวัดเสาชิงช้าบ้าง กระทั่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย โปรดเกล้าให้สร้างต่อ และยังทรงจำหลักบานประตูพระวิหารด้วยพระองค์เอง แต่ก็สิ้นรัชกาลเสียก่อน ก่อนที่การก่อสร้างจะเสร็จสิ้น การก่อสร้างวัดมาเสร็จบริบูรณ์ในรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช 2390 ได้พระราชทานนามว่า วัดสุทัศน์เทพวราราม แต่ปรากฏในจดหมายเหตุว่า วัดสุทัศน์เทพธาราม ต่อมาในรัชกาลที่ 4 จึงทรงผูกพระนามพระประธานในพระวิหาร พระอุโบสถ และศาลาการเปรียญให้คล้องจองกันว่า พระศรีสักยมุนี พระพุทธตรีโลกเชษฐ์ และพระพุทธเสลตถมุนี ย้อนกลับไปถึงการสร้างวัด พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น แต่ทรงสร้างค้างไว้แต่เพียงรากฐานพระวิหารเท่านั้น พอมาถึงรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสร้างใหม่ทั้งอาราม และมาปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมอีก ในรัชกาลที่ 5 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การสร้างวัดแห่งนี้เมื่อแรกตั้งกรุงรัตนโกสินทร์มีเรื่องราวปรากฏในพงศาวดารว่า เมื่อสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมาเป็นราชธานีแล้ว ความมุ่งหมายที่จะทำนุบำรุงให้เหมือนกรุงศรีอยุธยาเดิม ด้วยนับถือกันว่าครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เป็นสมัยที่บ้านเมืองรุ่งเรือง ครั้นบ้านเมืองดี รั้ววังวัดวาที่สร้างขึ้นสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ก็มักถ่ายแบบมาจากกรุงศรีอยุธยา ยกตัวอย่างเช่น ที่สร้างวัดสุทัศน์เป็นที่ประดิษฐานพระโต ซึ่งเชิญมาแต่กรุงสุโขทัยในสมัยรัชกาลที่ 1 ก็มีพระราชประสงค์จะสร้างแทนวัดพระเจ้าพนัญเชิงที่กรุงเก่าดังนี้เป็นต้น อีกฉบับหนึ่ง ด้วยเจ้าพญาศรีธรรมาธิราชรับสั่งใส่เกล้า ด้วยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสั่งว่า ทรงพระราชศรัทธาให้อาราธนาพระพุทธรูปซึ่งอยู่ณเมืองสุโขทัยลงมากรุงเทพ แล้วทอดทุ่นอยู่กลางน้ำหน้าพระตำหนักแพ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการมหรสพ สมโภชเพลากลางวันกลางคืน ครั้นถึงวัน3ค่ำ9ค่ำ5ค่ำไม่มีกำหนดปีไม่มีศักราชเห็นจะเป็นปีมะโรงสำริดศก จุลศักราช 1170 เพลาเช้า พระสงฆ์20 รูป รับพระราชทานฉันที่เรือบัลลังก์ แล้วถึงเพลาบ่าย2 โมง จะได้ตั้งบายสี ทอง เงินตอง ที่เรือนหน้าพระพุทธรูป สมโภชเวียนพระเทียนนั้น ให้ข้าทูลละอองผู้ใหญ่ผู้น้อย ฝ่ายทหารพลเรือนมารับแว่นเทียน พระเทียนให้พร้อม จงทุกหมู่ทุกกลมอย่าให้ขาดได้ตามรับสั่ง สั่งบายสีแปลกอยู่ บายสีเงินสำรับหนึ่ง ทองสำรับหนึ่ง ตองสองสำรับ รวม4สำรับให้มีพุ่มข้าว ขันเชิงพานรองนำวักแว่น เวียนเทียนติดเทียน เทียนยอดบายสี แป้งหอม น้ำมันหอม มีเรื่องเล่ากันต่อมาว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมีรับสั่งให้แต่งเครื่องนมัสการพระทุกหน้าวัง ทุกหน้าบ้านและร้านค้า ตลาด ไปตลอดทางที่จะมีการชัดพระพุทธรูปเคลื่อนผ่าน รัชกาลที่หนึ่งเองทรงพระประชวรอยู่แล้ว แต่ทรงพระอุตสาหะเพิ่มพระบารมีจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ได้เสด็จพระดำเนินตามกระบวนแห่พระ และร่วมชักเลื่อนพระด้วย โดยไม่ทรงฉลองพระบาท จนถึงพระพลาเสด็จขึ้นเสพลาด มีบันทึกไว้ว่าเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาทตามกระบวนนี้ ดูเป็นลักษณะอย่างเดียวกันกับแบกตัวลำยอง กรมหลวงพระราชวังบวรทรงแบกตัวไม้ลำยองด้วยพระองค์เอง ตั้งแต่ท่าเจ้าสนุกจนถึงยอดเขาพระพุทธบาท เห็นจะเสด็จพระราชดำเนินได้จริง เพราะการชักพระเช่นนี้ คงจะเดินไปช้าๆ และไปติดไปขัด ต้องหยุดเอะอะกันบ่อยๆ เป็นเวลาได้ทรงพัก แต่คงจะทรงเหนื่อยมาก เพราะทรงพระประชวรอยู่แล้ว จึงได้เซ เจ้าฟ้ากรมขุนกษัตรารับพระองค์ไว้ กรมขุนกษัตราองค์นี้คือเจ้าฟ้าเหม็น เดิมเป็นเจ้าฟ้าสุพรรณทุพงศ์แล้วเปลี่ยนเป็นเจ้าฟ้าอภัยเบศรได้เป็นกรมขุนกษัตรานุชิต การชักเลื่อนพระตามทางบกนั้น แผ่พระพุทธรูปได้มาเทียบที่ท่าช้าง แต่ที่ท่าช้างประตูเมืองไม่ตรงถนน ถึงว่าจะตรงถนนพระก็ใหญ่กว่าประตู เข้าไม่ได้ จึงต้องรื้อกำแพง เมื่อแห่พระมาถึงแล้วจึงก่อกำแพงขึ้นใหม่ ด้วยเหตุนั้น ในราชการจึงเรียกเป็นท่าพระมาทุกวันนี้ เมื่อเข้าไปภายในพระวิหารหลวง จะเห็นแปลกตากว่าที่อื่นคือ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่สร้างสรรค์อย่างวิจิตรจากพื้นจรดเพดาน ว่าด้วยเรื่องประวัติพระพุทธเจ้า 25 พระองค์ รวมไปถึงเสาสี่เหลี่ยมทั้ง 8 ต้น เขียนภาพเรื่องไตรภูมิโลก สันฐานว่าด้วยภพภูมิโลก และจักรวาล ตามคติความเชื่อทางพุทธศาสนา เหนือกรอบประตูและหน้าต่าง มีภาพชุดจิตรกรรมสีฝุ่น บนกระดาษข่อย บรรจุในกรอบไม้แกะสลักลวดลายพรรณพฤกษาอย่างฝรั่ง ประดับอยู่เหนือช่องประตูหน้าต่าง ช่องละ 3 ภาพ รวม 48 ภาพ เป็นงานฝีมือชั้นสูงของช่างหลวงในราวสมัยรัชกาลที่ 3 และรัชกาลที่ 4 สำหรับภาพทั้งหมดนั้น ปัจจุบันเหลือ 46 ภาพ เสียหายไป 2 ภาพ เป็นภาพที่ประดับเหนือช่องประตูกลาง เมื่อครั้งเกิดไฟไหม้บานประตูไม้แกะสลัก ฝีพระหัตถ์ของรัชกาลที่ 2 ในปีพุทธศักราช 2502 ประตูไม้ชิ้นนี้ปัจจุบันจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ภาพชุดนี้ถือเป็นภาพชุดจิตรกรรมที่เล่าเรื่องสัตว์หิมพานต์ที่สมบูรณ์แบบ และมีจำนวนมากที่สุดในประเทศไทย ตามคติการสร้างเมืองแบบโบราณนั้น รัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าให้สร้างวัดสุทัศน์ขึ้นกลางพระนคร เปรียบเหมือนเขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นศูนย์กลางจักรวาล การออกแบบพระวิหารหลวงจึงจำลองเป็นเขาพระสุเมรุ และภาพชุดจิตรกรรมสัตว์หิมพานต์จึงได้รับการสร้างสรรค์ให้สอดคล้องกับคติความเชื่อดังกล่าว ก่อนเข้าไปในพระวิหารหลวง ดูหน้าบันจะเห็นด้านบนเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ส่วนด้านล่างเป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑยุดนาค ส่วนข้างในพระวิหารมีพระศรีสักยมุนี ด้านหน้าฐานชุกชี มีช่องประดิษฐานพระสรีระรังคารของรัชกาลที่ 8 ตรงผ้าทิพย์ด้านหน้าฐาน ด้านหลังของฐานองค์พระมีสถาปัตยกรรม แผ่นศิลาสลัก ศิลปะทวาราวดี ตอนแสดงยมกะปาฏิหาริย์และเสด็จทรงโปรดพระมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งงดงามมาก พระศรีสักยมุนีเป็นพระประธานในพระวิหารหลวง หล่อด้วยสำริดที่ใหญ่กว่าพระพุทธรูปหล่อองค์อื่นๆ ซึ่งปรากฏในประเทศไทย ขนาดหน้าตักกว้าง 6.25 เมตร เดิมพระศรีสักยมุนีเป็นพระประธานในพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุกลางเมืองสุโขทัย มีศิลาจารึกวัดป่ามะม่วงกล่าวอ้างถึงว่า พระมหาธรรมราชาลิไทย กษัตริย์ราชวงศ์พระร่วง ช่วงปีพุทธศักราช 1890 ถึง 1919 ซึ่งเป็นปีครองราชย์แห่งสุโขทัย โปรดเกล้าให้หล่อและทำการฉลองในปีพุทธศักราช 1904 พระพุทธลักษณะพระศรีสักยมุนี เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งขัดสมาธิราบ พระหัตถ์ขวาอยู่ในท่าปางมารวิชัย พระหัตถ์ซ้ายวางบนพระเพลา คลองจีวรห่มเฉียง ชายสังคติยาวลงมาถึงระดับพระนาภี มีปลายเป็นสองแฉกเขี้ยวตะขาบ ลักษณะพระองค์ค่อนข้างสั้น บั้นพระองค์เล็ก พระอังสาใหญ่ หัวพระฐานโปน ลักษณะพระพักตร์และพระเศียรที่ปรากฏคือ พระรัศมีเป็นเปลวสูงตั้งอยู่บนพระอุษณีรูปมะนาวตัด เส้นพระศกขมวดเล็กแบบก้นหอย พระพักตร์รูปไข่เกือบกลม พระโขนงโกงแยกออกจากกัน ระหว่างพระโขนงมีพระอุณาโลมขั้นอยู่ พระนาสิกงุ้ม พระโอษฐ์อมยิ้มเล็กน้อย พระหนุกลม จุดสังเกตที่ปลายนิ้วเสมอกันทั้ง5นิ้ว ถือเป็นศิลปะรัตนโกสินทร์ที่ดัดแปลงจากแบบโบราณ นี่คือการแสดงเจตนารมณ์ของบูรพกษัตริย์ ทุกๆยุคทุกสมัย แม้แต่องค์ปฐมแห่งราชวงศ์จักรี เมื่อตอนที่พระองค์ได้สร้างกรุงเทพมหานครนั้น ได้สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ไว้ในวังเป็นวัดสำหรับพระมหากษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ แต่พระองค์ไม่เคยลืมประชาชน จึงได้สร้างวัดสุทัศน์แห่งนี้ไว้เป็นศูนย์รวมจิตใจของราษฎรของพระองค์ พระราชศรัทธาของพระมหากษัตริย์ไทยต่อพระพุทธศาสนานั้นมีความมั่นคงยั่งยืนอย่างยิ่ง
ความศรัทธาต่อพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา แสดงออกด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ยกตัวอย่างเช่นกรณีรัชกาลที่ 1
ตอนที่นำแห่ขบวนพระศรีสักยมุนีเข้าวัดสุทัศน์นั้น ก็มีรับสั่งให้ร้านค้าต่างๆบริเวณที่พระศรีสักยมุนีจะผ่าน ให้ทำดอกไม้ธูปเทียนบูชาสม นอกจากนั้นพระองค์เองแม้จะทรงประชวรอยู่ แต่ก็ลุกขึ้น ไปร่วมบุญในครั้งนี้ ท่านถือว่านี่คือการสร้างบารมี นี่คือพระราชศรัทธาของพระมหากษัตริย์ไทย ถอดรองพระบาท ดำเนินพระบาทเปล่า ฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองปัจจุบันนี้ ลองมองย้อนกลับไป บูรพกษัตริย์ไทย ปฏิบัติตัวเช่นไร อุปถัมภ์ศาสนาพุทธเช่นใด แผ่นดินนี้เจริญงอกงาม แผ่นดินนี้งดงามมาได้ เพราะมีพื้นฐาน ภาพพื้นบ้าน ภาพแบ็กกราวด์เป็นพระพุทธศาสนา ทั้งหมด จึงทำให้แผ่นดินไทยสุขสงบมาถึงทุกวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ